ครับ กะกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาอยู่นี่นะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับบ้านมาเยี่ยมนายงครับ นายงสวัสดี <laughs> โอ้ <laughs> นายงเป็นเสี่ยแล้วครับ <laughs> ขับรถไถแล้ว โอ้ เฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้ โอ้ย ว่าสิมานอนทุ่งนาแล้ว ว่าสิมาหานอนนา นอนนา หา ว่าสิไป มีหม่องหาปลาบ่ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างมีหม่องหาปลาบ่ หม่องหาปลาเป็นน้ำยั่งไหม
โอ้ย มีแล้วมันหนาว
บ่ มันหนาวอ่ะ ก็สิว่าสิหาปลาถ่ายยูทูบไปแล้ว กินเหล้าว่างอยู่บ่มื้อแลง โอ้ นี่ครับ รถนา ลาวขยันอีหลีครับ พี่น้องครับ
ขยันตัวพุ่น เบิ่งอ้อยอ้อยพุ่นสวนอ้อยสวนมัน
มื้อนี้ สวนอ้อยสวนมัน
มันพุ่น
มีแต่ลาวเฮ็ดเบิดเด้นี่
พุ่น
เหมาเลย ออกรถไถมาสมใจนึกเลย โอ้ ออกรถไถมาสมใจนึกเลย เอารถไปเก็บบ่
พุ่นไปพุ่นไปหน้าพุ่นพุ่น
ฮะ
ไปสายอีกหน้าท้องพุ่นไป
โอ้ หน้าท้องพุ่นบ่
เออ ไปไป
เออ ว่าสิลงไปน้ำยั่งไหม
ฮะ
ว่าสิลงไปน้ำยั่ง เดี๋ยวตามไปได้บ่
ตามไปก็ได้คือกัน
เออ เออ เออ
ทางแวะทางเดียว
ไปเอาหยังล่ะอยู่ทางพุ่น
มีแล้วเนี่ย ปลูกแล้วฝังอย่างนั้น
บ่
เอาปลาก็มีกันอยากได้ปลา
โอ้ เออ เออ หาปลามาก้อย มาลาบกินได้บ่ เดี๋ยวสิซื้อเหล้าให้ขาวดอก มื้อแลงแม่สิมานอนนี่เด้ มานอนครับพี่น้องครับ พอมาต่างจังหวัดกะ มาดูที่ไร่ที่นา เรียกสวนนาไร่ของเรา พอดีไฮ่นาเพิ่นเซาครับ เพิ่นเซาปลูก ปลูกอ้อย ปลูกมัน อันนี้ก็นาครับ เป็นน้องสาวของแม่ครับ ครับ โอ้ ผักตบครับพี่น้อง ผักตบชวา สมัยน้อยๆ มีพวกปลาค่อกั้งเป็นหนองครับ เป็นหนองน้ำ น้ำออกตลอดปี เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็อยู่นี่แหละครับ ครับ นี่ก็เป็น ครับ นี่ก็เป็นทางลงหมายที่เราจะมาหาปลากันในวันนี้นะครับ คืนนี้ว่าจะไปนอนตรงนี้ ตรงนี้หน้ากางเต็นท์นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะเดินพาเพื่อนๆเดินไปดูฝั่งนู้น ไปทางไหนดี ตรงนี้น่ากางเต็นท์มากเลยครับ อันนี้คือแม่นะ ลำพะยังนะครับ เอ๊ะหรือว่าเราไปกางตรงนู้นดีเพื่อนๆทำเลดีเหมือนกันนะ กลางคืนเราก็ออกหาล่า แถวนี้ โอ้ทำเลดีทำเล นี่ครับเพื่อนๆ น่าจะมีปลาไหมครับเพื่อนๆปลาเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้ว เนี่ยผมว่าจะไปกางเต็นท์ตรงนู้นหรือว่าตรงนี้ดีครับ ตรงนู้นก็น่ากางเต็นท์ ต้อง นี่ครับพี่น้องครับ ไม้ สมัยก่อนต้นไม้ ก็ล้มครับ เวลาน้ำลงต้นไม้ก็ล้มทับถมเป็น เศษ ตะกอน แต่ไม้เด็กๆผมจำได้ว่าลุงผมมาเลื่อยไม้ ทางเนี้ย เพื่อเอาไปทำบ้านทำอะไร ครับ หลายปี ประมาณ100 ปีได้ เกิดมาก็เจอแล้วครับแบบนี้ พันหยังกัน นายง นายง พันหยัง อ๋อพันพงเพชร โอ้หัวไหม เออหัวแตกหัวใหญ่คักว่ะ โอ้เงาแตกเลยเนาะ คุณนะ
มันหาว่าเป็นมาโย่อย่างนี้เลยพี่
เออ นี่แหละคันปลูกมันผสมกับไอ้ปลูกอ้อยไหม ต้องสลับกันนะดินจังสิดีเนาะ
เออพวกเพชร
เออ
ถ้าลูกเขาเบิ่งเนี่ยเขาเบิ่งเงามันสิ
ครับ โถ อันพวงเพชร โอ
พวกเพชร้นี่
ย
ท้ายเบิ่งแจก
เออ คุณนะ เอาพันธุ์มาจากไสเอ่ย
นี่
ซื้อมาจากไสพันธุ์
ซื้อมาเนี่ย
พวงเพชรดิ
พวงเพชรนี่ พันไม้
โอ้ขยันเนาะเจ้าเนาะ
พันไม้พวงเพชร
<laughs> ขยันนี่ดีว่ะ แต่ย่องนี่ แล้วพายอยู่ไสอะอยู่ทงมันบ่ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ
สิได้บ่ได้เด้ว่าแต่แบบ
มื้อนี้
พี่มันนั่งพี่
ว่าสิไปหาปลาอยู่ ลำยังครับพอดี หน้าเพิ่นบอกว่าไปเอาอยู่บ่อครับตัวนี้ ก็เลยมาเอาอยู่บ่อหน้าครับ ครับ
นี่ล่ะก็ว่าจะปลูกเถียง
โอ้ ปลูกตรงนี้บ่โอ้ยทำเลดีแหละมองพุ่นกะ
บ่เสียวดินเสียวเขาขันเขาว่ให้เอาดินเจ้าของมาใช่มัน
ครับ
เหนือกันพุ่นละ
ใส่ได้เถียงเจ้าอยู่ใส่ล่ะ
นี่เนี่ยมันมั่งเถียงออกนะ
โอ้ มั่งแล้วมั่งแล้วบ่
มั่งออกจากนี่นี่
เนี่ย
เดี๋ยวเขาดินมาใส่นี่
ครับคือบ่ถมมันเต็มนี่
ว่าจะถมให้มันเต็มมันละขอดินมายังบ่ได้อยู่นี่
ที่เฮาบ่ ที่เฮาที่เขานี่
ที่เฮานั่น
เอ้ยถมมันเต็มเลย
พูด แม่นเบิดแม่นเบิดละพูดแม่นพี่ที่เฮาฮอดผู้เห็นบ่
ครับครับ
พูดแม่นเบิดเลย
นะ ถมมันเต็ม
พุ้น ขึ้นฮอดพุ้น พุ้น ที่พุ้น พุ้นฮอด เอาพุ้นไฟไม่แมบ
ครับ
เอาท่อม มองเอาท่อม เอาท่อมนี่น่ะ แล้วก็อยู่
บ่
เออ
จักไร่ล่ะ
นี่ 10 ไร่กว่านี่
โอ้ เศรษฐีตัวนี้
นี่เห็นว่าสระ
โอ้
สระดีสิตาย สระน้ำเบิดปีเบิดชาติเด้
สระน้ำเบิดปีเลย เออ จั่งใดครับพี่น้อง เป็นตาได้ปลาบ่บัดนี้ มันคือหกเนี่ย
มันพี่ ทางนี้มีแต่ไม้เด้นี่ บาดแต่ว่าทางพุ้นบ่มีไม้
เอา
บานมา บานมา เอาแล้วก็ยังเอาเติง เอาแล้วก็ยัง บ่ ท่านเขาเมียบ่ ขึ้นเลย
ให้มันได้ก้อยแลงเด้อบัดนี้
คันยังเว้นบ่ยากแล้ว บ่ ที่จะรอดดีๆๆๆ เลย
<laughs>
โอ้ ยังขึ้นบ่ลงมา มันบ่ตื้นๆ เด้นี่ น้ำยังบ่ตื้นเด้นี่
สระนี่สระโครงการบ่นี่
สระโครงการนี่ดิ ป้ายมัน
จักเสียหลายบ่ล่ะ
ฮะ
เสียหลายบ่
มันตก 3,000
3,000 ข้อยให้ยายนางไปเฮ็ด มีแต่ว่าเสียหน้า เสียหน้า เอ้า
ก็ยกเลิกแล้ว
ฮะ
ก็มายกเลิกแล้ว
บ่
บ่ สามันมาไปแล้ว บาดนี้ผู้ใหญ่สมบัติได้มาให้ยายนางเซ็นยกเลิก
หยังวะ
มาฮอดแล้วสานั่น
หวงที่หวงทางคือเดียวนี่ เช่นที่จะลูกเต้าพัฒนาไป ว่าเสียหน้าเพิ่นว่า เสียหน้าก็บ่ได้กินปลาแล้ว
มาอยู่พี้ตัวนั้น
บ่
มายืนอยู่ซื่อ นี่หั่นละ เดี๋ยวจะได้ไปแล้ว
บ่ต้องลงไป เห็นบ่ เขาเจ้ามาหาปลาเห็นบ่ หลักฐาน
มันคงจะของหล่นออก ไม่กลัว
นี่ครับ โอ้ย หน้าเราก็ไปพุ้นแล้ว ทางดัก หน้าไปพุ้นแล้ว จักสิได้บ่ได้ครับพี่น้อง รออัปเดตเหตุการณ์เด้อครับเด้อ ได้เนาะ ได้ปลาไปก้อยบ่เนาะ
หลุดไปแล้วตัวหนึ่ง เอายกขึ้นมา
ได้แน่บ่ล่ะ
ฮะ อันนี้มันยัง อยู่กบทั้งกอไผ่ทั้ง บ่เนาะ บ่จำเลย เออ
ขาวๆ เป็นปลาเด้อ
ท่วม
บ่ได้ก้อยจักตัวตัวนี้
เราตำยุ่มๆ อยู่นะ มันใหญ่กว่าด่าง
<laughs> ยังมันน้อยกว่าด่าง
มันบ่น้อยกว่าด่าง
ยังดอก บ่ได้ก็บ่เอา
บ่ได้ก็บ่เอา ถ้าเจ้าของมาก็เอิ้นใส่กันจังซี่แหล้ว แต่อื่นมามันบ่เอิ้นเด้
แม่น บ่จักเนาะ จักไผเป็นไผ ไปพี่น้องครับ มื้อนี้ก็กินแห้วไปก่อนครับ
กินแห้ว
เดี๋ยวไปหากินกับข้าวอยู่บ้านเอา ปลาก็ถืกลักเล็กขโมยน้อยหลายครับ มันก็เลยลอยล้อไป หรือว่าด่างเขาใหญ่ไปโพดบุนี่
บ่แม่น ด่างมันน้อย
ด่างน้อยบ่ ปลามันตัวใหญ่โพด
ปลาใหญ่ มันติดขึ้นมาแล้วมันบ่หลม
เออ มันบ่บาลานซ์กัน ครับผม
ด่างมัน ปลามันใหญ่กว่าด่าง
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ เนาะ นายกเนาะ ครับ ครับ